น้องๆครับ ถามมาว่าตัวเล็กกว่าต่อยกับคนตัวใหญ่ทำยังไง มีคนถามเข้ามาเยอะมากครับ ตอนที่ผมไลฟ์สดหรือว่า สอน สอนมวยครับ ก็มีคนถามเข้ามา นี่คือคนตัวเล็กกว่าต่อยกับคนตัวสูงกว่านะครับ อันดับแรกเลยครับ คือ คุณคุณคุณต้องเดินเข้าหาอยู่แล้ว คุณถอยไม่ได้ ถ้าคุณถอยอ่ะมันจะอยู่ใน ระยะหมัดของเขานะครับ แล้วถ้าคุณ คุณเดิน คุณอย่าไปเดินอย่างนี้ ไม่เอาครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนตัวสูงมันต่อยง่าย ถ้าคุณตัวเล็กกว่า คุณการอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้ว คุณต้องการอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ คุณลองไปดู ผมไม่รู้ว่าจะมีคลิปเปล่าใน YouTube แก้วพงประยูนครับ แก้วพงประยูนครับ ให้ทำเหมือนพี่แก้วพงประยูนนะครับ คืออยู่อยู่ที่พอครับ การเดินเข้าหาเวลาแล้วเวลาเขาต่อยมาคุณปิดแค่นี้พอปิดคืนคืนครับ เดินเข้าหาเขาปิดครับผม อยู่นี้ครับพอมาปิดปุ๊บปิดเห็นไหมครับ คุณอย่าเดินเข้าหาเขาแล้ว คุณแบบอย่างอย่างนี้ไม่เอาครับ ให้เดินเข้าหาเขาตัวปิดปิดเลยเขาต่อยมาปิดต่อยมาปิดโยกปึ๊บปึ้งปึ้งปึ้ง เห็นไหมครับ ถ้าตัวเล็กกว่าให้ทำอย่างนี้ครับ ย้ำอีกทีครับ ย่อไปขยับครับครับบล็อกโยกปึ้งปึ้งโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ